ว้าว รถติด โอ้ รถติด รถติดพี่น้องเอ้ย ว้าว ร้านขายรถเบนซ์ ร้านขายรถเบนซ์นี่คือบ่เอะบ่หยังแก่ปีใหม่น่ะ เห็นน่ะพี่น้องรถติด เส้นทางสายนี้รถติดตลอด ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงเริ่มรถติด เอาหนทอกหนทางมาให้พี่ให้น้องได้รับชม Enjoy รถติดนำกันพี่น้อง อากาศยามหนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ เดือน เดือนครึ่งหนึ่ง เดือนแฮม เดือนแฮมเห็นไวๆจังเปิ้น อ่า มาเบิ่งรถติดอีกแล้วคือเก่าพี่น้อง รถหลายแท้ๆนี่ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงสาย สายรถยามมื้อแลงนี่ติดแท้ติดว่า อืม รถติดพี่น้องเบิ่ง ร้าน
Oh, I
แมคโดนัลด์บ่ได้ดู
What? Why?
ร้านอาหารแมคโดนัลด์
Respectful in your culture to sit close
ว้า
to a married woman. Your distance shows your honor for my position as well as
คิวทีของซาดี อ้อ รถคันนี้มาจาก阿拉斯加 ว้า
Green beans. Oh, don't.
รถมีแต่งามๆเด้อพี่น้องเอ้ย รถไปรษณีย์ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังบ่ทันแล้วบ่คันว่า โอ้ หนทอกหนทางไฟแดง อยู่นี่แล้ว โดนเติบ อ้าว โอเคพี่น้อง enjoy the อัน อ่า วิดีโอ รถติดนำกัน โอเค บาย พี่น้องขอบมกขอบใจหลายๆ